สวัสดีครับผมก็พบกับเก่ง แปดเจ็ด Garage นะครับก็วันนี้มีรถพิเศษนะคันหนึ่งนะครับเป็น G หกสิบสาม นะครับก็เป็นฉลอง ห้าสิบห้า ปีเบนซ์นะครับก็มี ห้าสิบห้า คันครับก็ ในส่วนของคันนี้นะครับจะติดฟิล์มเป็น STEK นะครับลูกค้าเลือกเป็น STEK DynoMatt นะครับก็จะติดทั้งคันเลยมีซอฟต์แวร์นะครับก็ในส่วนของ โลโก้อ่าเป็น ตัวหนังสือนะครับเราก็ขออนุญาตลูกค้าแกะออกนะครับเพราะว่าเวลาติดฟิล์มเนี่ย จะได้เรียบเนียนสวยนะครับแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องฝุ่นด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราพอเราติดฟิล์มเสร็จเนี่ยแล้วเราก็จะแปะโลโก้กลับเข้าไปบนฟิล์มนะครับก็ในส่วนของสติกเกอร์ตัวนี้เป็นตัวพิเศษเนาะ สติกเกอร์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นบ่งบอกเลยว่าจะเป็นตัว ห้าสิบห้า ปี ก็ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราตัดออกแค่นี้เว้นไว้สติกเกอร์นะครับเพราะว่าผมกลัวตอนลอกมันจะมีปัญหาอ่าก็เลยเว้นให้ลูกค้าคุยกับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับก็ในส่วนของคันนี้ เราเคลือบเซรามิกเรียบร้อยแล้วอ่าเดี๋ยวรอฟิล์มเราติดตั้งฟิล์มนะครับคันนี้เรามีซอฟต์แวร์เต็มคันนะครับก็ เดี๋ยวเราเริ่มติดแล้วครับช่วงบ่ายนี้นะครับก็อันนี้กำลังไล่แกะพวกโลโก้ออกนะครับพวกตัวหนังสือข้างหลังออก เอ เอ็ม จี แล้วก็ในส่วนของฟิล์มนะครับก็จะเป็นด้านอ่าเป็น matte ตัวนี้จะเป็นด้านนะครับก็ถ้าติดอยู่บนสีขาวก็จะเป็นขาวด้านถ้าติดอยู่บนสีดำก็จะเป็นดำด้านนะครับแต่ในส่วนของชิ้นส่วนเงาเงาแบบนี้เราไม่ได้ติดด้านนะครับเราติดเงาลูกค้าเลือกเป็นเงา มีเงาตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นี่ นี่ เป็นชิ้นส่วนเงาเนี่ยนี่เป็นถ้าเป็นดำเงาเราจะติดเป็นดำเงานะครับในส่วนขาวเราจะเป็นติดติดเป็นด้านตกลงกับลูกค้าแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูตอนติดตั้งกันนะครับครับผม ครับเราก็ติดฟิล์มได้เป็นบางส่วนแล้วนะครับก็ในส่วนของ อันนี้ติดไปแล้วอ่า อันนี้ยังไม่ได้ติด ก็จะมีความต่างไหม อันนี้ด้านกับเงานี่ดีกว่าตรงนี้ดีกว่าเห็นชัดกว่า นี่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  อ่าอันนี้ด้านแหละอันนี้เงา ครับก็ ก็ต่างกันอยู่นะครับก็เขาเรียกอะไรเขาเรียกดู มันดูแปลกตาดีผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน ขาวด้านไม่ค่อยมีมีน้อยเห็นน้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของเอ่อที่เป็น สีดำเงาพวกนี้เราจะติดฟิล์มใสนะเราจะไม่ติดด้านนะ ลูกค้าอยากได้เป็นฟิล์มเงา อ่า ครับก็เหลือตอนนี้ก็เหลือหลังคากับท้ายแค่นั้นเองแล้วก็กันชนหน้านะครับก็เดี๋ยวอันนี้ต้องถอดล้อถอดยางอะไหล่ออก ต้องถอดออก แล้วก็ติดข้างในนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูงานเพิ่มเติมต่อได้เลย ครับ ครับก็ในส่วนของภายในนะครับเราก็ติดตั้งฟิล์มฟิล์มนะครับแบบกันรอยแบบด้านให้ลูกค้าด้วยนะครับอย่างนี้ของเดิมเนี่ยเขาเป็นแบบด้านมาอ่าเนี่ยนี่เราติดแล้วนะติดแบบด้านกลับเข้าไปอันนี้ก็แบบด้านอ่ากันรอยไปนะครับลูกค้าไม่อยากได้เงา ถ้าติดฟิล์มแบบใสกันแบบใสเงาไปครับก็จะเงาเลยนะครับจากพื้นผิวที่มันด้านๆอยู่ถ้าเจอฟิล์มใสก็จะเงาวับอย่างในส่วนนี้ลูกค้าอยากได้ด้านๆเราก็ติดให้เรียบร้อยแล้ว นะครับพวกหน้าจอนี่ก็ติดหมดแล้ว อันนี้ก็ติดหมดแล้ว ครับ ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ จี หกสิบสาม นะครับก็รุ่น ห้าสิบห้า ปีนะครับก็ติดฟิล์มใสกันรอยแบบด้านเข้าไปนะครับก็อย่างฟิล์มกันรอยแบบด้านนะครับไม่ว่าจะอยู่สีดำสีแดงถ้าติดฟิล์มกันรอยตัวนี้ไปก็จะเป็นสีนั้นแต่ว่าจะด้านจะไม่เงานะครับก็จะดูให้แบบเท่ขึ้นสวยครับก็สำหรับคันนี้เราติดตั้งฟิล์มเสร็จเราเคลือบ อ่าเคลือบฟิล์มให้เขาด้วยให้ลูกค้าด้วยเป็นน้ำยาของคาโปนะครับก็เคลือบเรียบร้อยแล้ว นะครับก็ในส่วนของใครที่อยากจะติดฟิล์มใสกันรอยแบบเงาแบบด้านเคลือบเซรามิกนะครับก็ติดต่อที่ แปดเจ็ด กาลาดได้เลยครับขอบคุณครับ